โห สวยมากพี่นัทแบบสีสะท้อนอ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สวยมาก หนึ่ง สอง สาม สวยมากค่ะ เดี๋ยวเอาตรงไหนดี หนึ่ง โห สะท้อนมากพี่นัทแบบแสงอะไรแบบมันได้หมดอ่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
<chuckles> แสงแบบอะไรได้หมดอ่ะพี่นัท หนึ่ง สอง สาม จริง สวยมากเลย เดี๋ยวมันถ่ายเขียวๆให้ด้วยนะ นี่เห็นชิงช้า หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะอยู่ตรงนั้น อ่ะนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆ เพราะว่าถ้ายืนมันจะบังตัวหนังสือ ขยับมาอีกนิดนึงจากตรงเสา อ่า โอเค หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวถ่าย เอ่อ ภูเขาก่อนนะคะ อ่า โอเค สวยมากค่ะ ไป นี่ก็จะเป็นชิงช้า
ลมเย็นมากเลยค่ะน้องแมว
อ่ะพี่นัทนั่งตรงชิงช้าค่ะ ใช่แล้ว เย็นมาก <chuckles> เออ ได้อยู่กับภูเขา สวยมาก โอ้โห สวยอย่างนี้เลยเหรอ เออ อ่ะ มองเห็นพี่น่าจะบังภูเขาฟูจิ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มองกล้อง โอ้โห สวยสุดๆเลยค่ะ
เนี่ยรับเหลี่ยมเขาพอดีเลยนะครับ
ตรงนี้แบบได้ถ่ายยังเนี่ยพี่นัท
ตรงนี้แหม่มยังไม่ได้ถ่ายมาพี่พี่ถ่ายให้มายืนตรงนี้
จริงเหรออ่ะถ่ายให้แหม่มด้วย โอ้ย เดี๋ยวถ่ายตรงนี้กันค่ะเนี่ยสว่างสวยมาก
อืม
ได้เห็นแม่น้ำด้วยนะ นี่ เห็นข้าวด้วย แล้วก็ข้าวตรงนี้ ข้าวหรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็น อ้าว พี่นัทถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้มันด้วย อืม ถือดีๆ ยืนเลยเหรอ
ยืนเลยค่ะ <laughs> สวยจัง
นะคะ
<laughs>
<laughs> พอดีกว่าเดี๋ยวร่วง อ่ะ อ่ะ นั่งก่อน ไป เดี๋ยวเราพี่นัทได้ถ่ายคลิปสั้นตรงนั้นยังไม่ได้ถ่ายแบบเลย
ยังค่ะ
มา เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นให้หน่อย ถ่ายคลิปสั้น ถ่าย ถ่ายคลิปแนวนอนก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยถ่ายคลิปสั้น
โหสวยมากนะครับ จรึด
เดี๋ยว หันหลังก่อนนะ
เลยค่ะ เลย
ถ่ายด้วย ถ่ายรูปด้วย
โอ้โห โอ้โฮ เดี๋ยวพี่แกว่งให้นะคะ
อืมไม่ต้องค่ะ
<chuckles>
พี่นัทถ่ายดอกไม้เหลืองด้วย
ว้าว สวยมากเลยนะคะ
ถ่ายให้เห็นถ่ายรูปด้วยนะ เห็นวิวด้วยนะ
โอ้โฮ <chuckles>
อ่าขอคลิปสั้นด้วยค่ะ
ว้าว สวยมาก ว้าว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ